บุคคลย่อมมีสิทธิเท่าเทียมกันนะครับกฎหมายรัฐธรรมนูญก็บัญญัติไว้อยู่แล้วนะทุกคนมีสิทธิเท่าเทียมกันนะครับ การใช้สิทธิ์ก็สามารถใช้สิทธิ์โดยอิสระมีความเสรีภาพในการ ใช้ชีวิตในการอยู่ เป็นพลเมือง ภายใต้รัฐธรรมนูญเดียวกันเหมาะสมอย่างปกติสุขได้นะครับ ถ้าหากบางคนเนี่ยบางทีก็รู้สึกว่า เข้าใจว่าตัวเองมีสิทธิเสรีภาพ จะทำอะไรก็ได้นะฮะแต่การใช้สิทธินั้นน่ะ หารู้ไม่ว่าบางทีมันก็เป็นการ ใช้สิทธิ์ที่มีแต่จะทำให้ผู้อื่นได้รับความเสียหายเดือดร้อนนะครับ ซึ่งกฎหมายก็ห้าม มีข้อห้ามของกฎหมายเช่นกันนะครับที่ไป กระทำการใช้สิทธิ์ของตัวเองแล้วไปกระทบกระเทือนผู้อื่นนะครับ ส่วนกรณีที่มีการใช้พื้นที่ ที่ไม่ใช่พื้นที่ของตัวเองเนี่ยซึ่งบางทีก็เคยเห็น เป็นข่าวหรือเป็นเหตุการณ์อยู่บ่อยๆนะครับ ก็โดยการเอาพื้นที่ข้างบ้านตัวเองเนี่ยเอาไปทำที่จอดรถเอาไปทำที่เป็นที่ครอบครองของตัวเองซะเลยนะครับ ตรงนั้นมันก็เป็น ลักษณะการใช้สิทธิ์ที่มีแต่ทำให้บุคคลเสียหายบุคคลอื่นได้รับความเดือดร้อน หรือว่าเป็นการ บุกรุกที่สาธารณประโยชน์หรือที่ เป็นประโยชน์ส่วนรวม เริ่มต้นดูจากหมู่บ้านจัดสรร นะฮะ ก็จะส่วนมากจะเห็นเป็นช่องว่าง เขาก็จะมีสำหรับการจอดรถนะฮะแต่ส่วนมาก คนที่อยู่ข้างบ้านที่เห็น มีที่จอดรถมีพื้นที่ว่าง ก็เลยเอาไปใช้ประโยชน์ซะเลยนะมันเป็นการผิดกฎผิดระเบียบในหมู่บ้านของเขาทางนิติบุคคลก็สามารถมาขับไล่หรือว่าแม้ทั้งลูกบ้านเองก็สามารถ ยกขึ้น เป็นข้ออ้างในการที่จะขับไล่หรือว่า เป็นการอ้างเพื่อจะ สามารถนำไปสู่ข้อพิพาทนะ สำหรับ ที่อาจจะเป็นหมู่บ้านเก่านะฮะหรือ ในหมู่บ้านใหม่ก็ตามนะฮะที่ คนในหมู่บ้านร่วมกัน ยกให้เป็นสาธารณประโยชน์ยกให้เป็นที่ของหลวงพูดง่ายๆก็คือ ยกให้เป็นที่ของสำนักงานเขตที่ของเทศบาล ยกให้เป็นที่ของอบต.ยกให้เป็นที่ของวัด หรือส่วนราชการอื่นๆก็แล้วแต่นะครับทีนี้เมื่อ บางทีเห็นว่าที่มันว่างจริงๆมันก็เป็นที่ของหลวงหรือเป็นของส่วนราชการแล้วเนี่ย แต่มันว่างก็จริงนะฮะเห็นว่าเมื่อไม่มีใครใช้ประโยชน์แล้วก็ไปครอบครองใช้ประโยชน์เนี่ยก็มีความผิดนะครับ ทางส่วนราชการเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเทศบาลสำนักงานเขต สำนักงานเขตเทศบาลอบตส่วนราชการหรือเจ้าของต่างๆนี่เขามีสิทธิ์จะมา ขับไล่หรือดำเนินคดีได้นะครับไอ้นั้นมันก็เป็นการใช้สิทธิ์ที่มีแต่ทำให้บุคคลอื่นเสียหายซึ่งกฎหมายเป็นข้อห้ามไว้ ในอีกกรณีกรณีที่ เห็นที่ว่างรกร้างว่างเปล่าหรือที่สาธารณประโยชน์อะไรก็แล้วแต่นะฮะอาจจะเป็น เหมือนถ้าเราเปรียบเทียบก็เหมือนกับที่ท่องเที่ยวเออทำนองนั้นนะฮะเป็นที่สาธารณประโยชน์ที่ให้ใช้ประโยชน์ร่วมกันของคนหลายๆคนนะฮะไม่ว่าจะเป็น สถานที่ท่องเที่ยวหรือ คลอง หนองบึงที่ใช้สำหรับไว้ใช้ประโยชน์ร่วมกันเอา เอ่อถ้าเราคิดภาพสมัยโบราณนะฮะก็ อาจจะมีการเข็นรถเข็นไปตักน้ำเพื่อมาใช้ประโยชน์อาบน้ำ เป็นที่ใช้ประโยชน์ร่วมกันนะฮะเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจหรือเป็นที่ใช้ประโยชน์เพื่อ ใช้น้ำนั้นในทางการเกษตรอะไรพวกนี้นะฮะบุคคลใดก็ ไปครอบครองที่โดยปราศโดยไม่ได้รับอนุญาตนะฮะก็จะไปครอบครอง เป็นที่ของตัวเองอ่ะ ในที่สาธารณประโยชน์ที่ใช้ประโยชน์ร่วมกันเนี่ย ก็อาจจะเป็นความผิดถึงขั้นอาญานะฮะมีโทษจำคุกโทษปรับด้วยครับควรระมัดระวังด้วยนะครับ